สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เอครับ
เออายุเท่าไหร่
38ครับ
เอทำอาชีพอะไรครับ
ครับผม พนักงานบริษัทครับ
เออยากคุยอะไรกับพี่ครับ
ใช่ครับใช่ คือครั้งที่แล้วที่เราคุยกันแล้วนันเอกบอกว่าแบบให้ผมอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขใช่ไหมครับคราวนี้ผมก็ออกไปใช้ชีวิตนะครับผมก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งแล้วก็คบกัน2 ปีอะไรเงี้ยก็คบมามันก็เหมือนจะดีครับแต่ว่าทางครอบครัวของเขาไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่แล้วเหมือนจะไปไม่รอด
ไหนลองมาดูซิว่าครอบครัวเขายังไงเหรอ
คือครอบครัวเขาเป็นข้าราชการเกษียณแล้วนะครับแล้วเขาก็อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับแต่ตัวเขาเองก็ไปเรียนอเมริกากลับมาอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาก็อยากให้ลูกเขาได้อยากได้ลูกเขยที่เชิดหน้าชูตาหน่อยโง่เฮงก็ไม่ผ่านคือเขาเป็นครอบครัวสายจีนหน่อยเราก็เป็นคนไทยฐานะก็ดูเขาดีกว่า
และผู้หญิงเขารู้ปัญหานี้ไหม
ใช่ รู้ครับคือผมก็ผ่านเรื่องนี้มาบ้าง
เขาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกับเราแบบขำๆหรือเครียดๆอ่ะ
เครียดครับผมก็บอกเขาว่าถ้าวันหนึ่งมันอึดอัดมากพ่อแม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาเลือกพ่อแม่ผมก็ไม่โกรธเลยนะแต่ขอให้บอกผมตรงๆคือผมไม่อยากทำให้เขารู้สึกอึดอัดแต่ถ้าเราจะเลือกจะไปด้วยกันต่อผมก็ยังจะไปด้วยกันแต่เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นหรือว่าเราจะตีลูกมือไปว่าเราเลือกของเราแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
ตอนนี้เขาก็อยากเลือกผมแต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่เพราะว่าบ้านเขาก็เหมือนใช้มาตรการมากขึ้นก็เหมือนแบบถ้ายังคบต่อก็อาจจะไม่ค่อยสนใจนะเหมือนทอดทิ้งผมอาจจะไม่อยากพิสูจน์ตัวเองก็ได้เพราะบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหนื่อย
พิสูจน์ตัวเองมึงต้องพิสูจน์ตัวเองยังไงวะถ้าเกิดสมมติว่ามึงเป็นเด็กอายุ20นะกูจะใช้เรื่องนี้เป็นพลังให้มึงแม่งพิสูจน์ตัวเองอะแต่พอเราเป็นคน38ในที่เรามีงานมีการเรามีตัวตนของเราแล้วให้กูพิสูจน์ตัวเองอะไรวะทีนี้คิดไหมเอว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่ยั่งยืนยก
ใช่ ใช่ครับ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืน
เอถ้าสุดท้ายเขาเลือกมึงแล้วเขาต้องลำบากอ่ะมึงก็ไหวใช่ไหมในการที่จะมีชีวิตในแบบที่เขาสมควรได้รับอ่ะ
ก็ไหวครับนะ
ถ้ามึงเบ็ดได้ทุกหน้ามึงไม่ต้องทำอะไรเลยเอคิดแบบนี้ดีกว่าถ้ามึงรับได้ทุกหน้าหรือถ้าสุดท้ายเขาจะเป็นคนบอกมึงว่าสุดละฉันยื้อไว้สุดพลังละมึงก็เข้าใจถูกไหมมึงก็พร้อมรับลูกนั้นถูกไหม
ครับ
หรือถ้าเกิดสุดท้ายอ้าวมาเอฉันจะตามเธอไปทุกแห่งหนเลยมึงก็มีหน้าที่ดูแลเขาอย่าให้แย่ไปกว่าเดิมอ่ะไม่ต้องดีกว่าเดิมก็ได้อะไรเงี้ยมึงก็ว่ามึงไหวถูกไหม
ครับผมก็อยากให้เขาได้สิ่งดีๆครับนะ
โอเคมึงรับได้ทุกหน้าแบบนี้ก็ไม่ต้องรีบสิ่งที่เขายื่นเงื่อนไขมาเฮียมึงเขาไม่ชอบมึงอ่ะเขาไม่ชอบสิ่งที่มึงเป็นพี่เคยบอกไปว่าเกลียดกูอย่างที่กูเป็นดีนะดีกว่าชอบกูอย่างที่กูไม่ได้เป็นอ่ะซึ่งก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปให้สุดทางไม่ว่าจะสุดท้ายเขาต้องเลิกกับมึงหรือมีทางออกที่ดีกว่านั้นอันนี้ไม่รู้โชคดีที่เอโทติดเป็นกำลังใจครับพี่จะรอฟังข่าวข่าวมึงนะ
สวัสดีครับ
มีอะไรโทรมาคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องนะครับในอย่าหาว่าน้าสอนไลฟ์สดวันเสาร์เดือนละ1ครั้ง 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ Facebook YouTube TikTok นันเน็ก555อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ